สวัสดีครับ วันนี้ชมเมืองของเรานะครับ เราอยู่ที่เยาวราชนะครับ ตอนนี้คือย่านเยาวราช สถานีข้างหน้าคือสถานีรถไฟวัดมังกรนะครับ นี่เป็นอีกที่เส้นทางหนึ่ง ถนนข้างหน้านี้เราเรียกว่าถนนเจริญกรุงนะทำเรียกเจริญกรุง เพราะว่าถนนเส้นนี้นับเป็นถนนแห่งแรกที่ตัดอย่างตะวันตกในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ทะลุมาตั้งแต่พระบรมมหาราชวังยาวไปจนถึงถนนตกเลยที่เรียกว่าถนนเจริญกรุงเนี่ยเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยนะทำเรียกจะเริ่มเปลี่ยนแปลงพอฝรั่งต่างชาติเข้ามาเยอะๆเนี่ย ในยุคนั้นฝรั่งเนี่ยเขาจะ ชอบขี่ม้าใช่ไหมขี่ม้าแล้วก็ใช้รถม้ากันแล้วนะครับ มาใช้แล้วก็ฝรั่งก็บอกว่าแหมในกรุงเทพเนี่ยนะที่ถนนน่ะมันไม่ค่อยมีมันก็จะเป็นเลนเป็นตมซะส่วนใหญ่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เลยดำริว่าให้ตัดถนนนะครับตัดถนนเส้นใหม่ขึ้นไปเผื่อสำหรับใช้สัญจรไปมาของชาวต่างประเทศด้วยไว้ทรงมาด้วย แล้วก็นำความเจริญเข้าสู่ รอบนอกของชานพระนครด้วยนะก็เป็นถนนเส้นใหม่ที่ตัดเป็นถนนแห่งแรกนะฮะที่เป็นตัดเป็นถนนเลยนะแห่งแรกของไทยในกรุงเทพเนี่ยก็คือถนนเจริญกรุง จะบอกว่าแต่เดิมเนี่ยชุมชนชาวจีน สมัยก่อนเนี่ยคนจีนเนี่ยเข้ามาเมืองไทยตั้งเยอะแล้วแต่ว่าในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยชุมชนชาวจีนกับชาวยวนหรือชาวเวียดนามเนี่ยจะตั้งชุมชนอยู่ตรงบริเวณปัจจุบันก็คือพระบรมมหาราชวังเดิมกับตรงท่าเตียนตรงท่าเตียนนั้นก็เชื่อว่าเป็นที่อยู่ของชาวก็จะปนๆกันระหว่างชาวจีนกับชาวเวียดนามท่าเตียนก็บอกว่าเป็นฮาเตียนแต่พอสมัยรัชกาลที่1เนี่ยท่านก็ให้ย้ายเมืองหลวงมาจากฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาก็เลย ข้ามมาฝั่งตะวันออกก็เลยต้องอพยพให้ชุมชนชาวจีนเนี่ย เลื่อนลงมาข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งก็มาอยู่บริเวณที่เรียกว่าสามเพ็งหรือสำเพ็งปัจจุบันเนี้ย ถนนเยาวราชเยาวราชใช่ไหมถ้าแปลตามรูปศัพท์ก็แปลว่ากษัตริย์หนุ่มใช่ไหมล่ะเยาวะเนี่ยแปลว่าหนุ่มราชะเนี่ยแปลว่ากษัตริย์หนุ่มนะแต่จริงๆเดิมเนี่ยคือถนนยุพราชท่านชื่อถนนยุพราชรัชกาลที่5ทรงให้ตัดถนนเส้นนี้ขึ้นใหม่นะคู่ไปกับถนนเจริญกรุงของรัชกาลที่4แล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นเยาวราชจากยุพราชเป็นเยาวราชแต่คนก็จะขนานนามว่าถนนมังกรเพราะว่าเริ่มต้นซุ้มถนนตอนนี้ปัจจุบันก็ไปทำซุ้มจีนไงซุ้มตรงนู้นแล้วก็เป็นถนนเส้นมังกรถือว่าเป็นทำเลค้าขายดีแล้วก็เป็นย่านชุมชนเก่าแก่ชาวต่างประเทศก็เรียกไชน่าทาวน์ ไชน่าทาวน์เมืองไทยนะก็คือถนนเยาวราชนี้อ๋อที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเดิมเนี่ยเป็นที่ชุมชนค้าขายของคนจีนส่วนใหญ่ก็จะช้อปปิ้งก็คือเนี่ยร้านทองตั้งโต๊ะกังเนี่ยคนแน่นๆทุกวันเนี่ย <laughs> ถือว่าทองบริสุทธิ์แล้วก็มีอาหารการกินนะถ้าเป็นเส้นตลาดก็จะอยู่ข้างในนู้นแต่ถ้าเป็นเส้นช้อปปิ้งโรงแรมที่พักร้านอาหารใหญ่ๆก็อยู่เส้นนี้นะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงสำเพ็งแล้วก็ถนนทรงวาดกันอยู่ข้างในนู้น เป็นย่านชุมชนการค้าของคนจีนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารจีนร้านขายยาจีนร้านของใช้ต่างๆนะรวมไปถึงขนมจีนสมัยก่อนที่เยาวราชเขาจะมีโรงงิ้วโรงหนังด้วย รู้ไหมว่าเฉินหลงเคยมาอยู่ที่เยาวราชเนี่ยกี่ปีปีหรือ2 ปีนี่แหละจะมาเล่นงิ้วมาเล่นงิ้วตอนเป็นเด็ก สมัยก่อนมีโรงงิ้วนะเขาจะมีโรงงิ้วเก่าอยู่แล้วก็เป็นโรงหนังภายหลังมาอะไรมันเจริญขึ้นน่ะมันก็คนก็เลิกดูงิ้วกันไปงิ้วก็ต้องไปเล่นตามศาลเจ้านะ แล้วเฉินหลงตอนเป็นเด็กแกมานี่วัดชัยภูมิ เดี๋ยวนี้วันนั้นมา อันนี้จะเป็นวัดจีน วัดญวน ไม่อีกวัดหนึ่งแต่วัดเนี้ยจะเป็นวัดตึกเนี่ยวัดชัยภูมิวิการามเนี่ยอันนี้เป็นวัดในอันนัมนิกายถือเป็นวัดแรก ในเยาวราช วัดอันนัมนิกายนะไม่ใช่จีนนิกายนะอันนัมนิกายก็คือเวียดนาม ก็คือเอาง่ายๆก็คือพระยวนนั่นแหละหรือหลวงยวนเราเรียกเนี่ยเมื่อกี้เห็นพระสงฆ์เป็นวัดในพุทธศาสนาสายมหายานของคนยวนหรือคนเวียดนาม เราขึ้นมาแล้วชั้น7เป็นพระอุโบสถนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนวัดญวนตลาดน้อยหรือตลาดเก่า <laughs> วัดญวนตลาดเก่านี่ขึ้นมาข้างบนนี้คราวที่แล้ววันตรุษจีนก็มารับ นี่ข้างบน อันนำนิกายคือพระ มหายานนิกายมหายานที่เข้ามากับคนยวนหรือคนเวียดนามเราจะเรียกเมื่อก่อนเนี่ยยวนเนี่ยเวียดนามเขาเรียกว่าอาณาจักรอันนำหรือไดเวียดนะก็มาตั้งแต่องค์เชียงสือใช่ไหมองค์เชียงสือเข้ามาอาศัยอยู่กรุงธนบุรีแล้วองค์เชียงสือและคนชุมชนคนยวนก็อยู่ที่ครูบอกอะอยู่ตรงท่าเตียนเดิมตรงท่าเตียนเขาบอกว่า ฮาเตียนเดี๋ยวเราค่อยไปเดินกัน มาจากเมืองฮาเตียน ที่เวียดนามใต้นะแล้วองค์เชียงสือเนี่ยพอดีเกิดกบฏไตเซินที่เวียดนามคนยวนคนเวียดนามก็อพยพมานี่แล้วก็มีต่อมาก็องค์เชียงสือกับรัชกาลที่หนึ่งก็มีทั้ง ทะเลาะกันแล้วก็รบกันเราก็ไปเสียกองทัพอยู่ที่ปากแม่น้ำโขงทีหนึ่งแล้วก็มาสมัยรัชกาลที่3ก็มีอันนำสยามยุทธก็คือการรบระหว่างไทยกับเวียดนามด้วยแต่ว่าได้กวาดคนยวนหรือคนเวียดนามเข้ามาในประเทศไทยอีกหลายละลอกนะก็คนเวียดนามหรือคนยวนพุทธนะก็สร้างวัดสร้างชุมชนของตัวเองขึ้นหลายหลายวัดเช่นวัดชัยภูมินี้หรือวัดยวน นะแล้วก็มีวัดยวนสะพานขาวแล้วก็มีวัดยวนบางโพ
อืม
วัดยวนบางโพนะก็เป็นสายมหายานเหมือนกันเข้ามาแล้วก็จะได้ไหว้พระศรีอริยเมตไตร นะก็คือหลวงจีนอ้วนที่เราเห็นนี่แหละเขาก็เชื่อว่าเป็นอวตารของพระอริยเมตไตรโพธิสัตว์นะ มาดูนี้จะเป็นองค์ สัตว์อันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะหุยท้อใช่ไหมพระเวทโพธิสัตว์ก็เป็นผู้คุ้มครองทางพุทธศาสนานะมหายานจะเป็น นิกายที่แตกออกไปแล้วมามีพระโพธิสัตว์ มาก็เหมือนดั่งเทวดาประจำเหมือนเทพที่ครองอ้าวนี่มาดู พระพุทธรูปต่างๆก่อนนะมาไหว้พระ พระประธานในวัดจีนหรือวัดยวนหรือวัดที่เป็นมหายานเนี่ยจะมี3องค์ เรียกว่าตีกายก็คือตีกายก็คือพระพุทธเจ้าก็แตกเป็น อะไรล่ะบุคลาธิฐาน ขึ้นมาอีกก็คือหนึ่งก็เรียกว่าธรรมกายธรรมกายหรือพระธรรมหรือกายธรรมของพระพุทธเจ้าใช่ไหมที่ ไม่มีสิ้นสุดมีเบื้องต้นท่ามกลางและไม่มีบั้นปลายไม่มีที่สิ้นสุดนะก็คือตีกรา ก็คือธรรมกายอันที่สอง นิมมารกายนิมมารกายคืออะไรก็คือกายเนื้อหรือกายที่มีเกิดแก่เจ็บตายนะต่อไปคือสัมโภคกายสัมโภคกายคืออะไรก็เชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าที่ยังคงรับฟังเสียงสวดมนต์ยังคงรับฟังความดีของมนุษย์ของชาวพุทธอยู่ในดินแดนพุทธเกษตร นะสามกายนี้ต่อมาสามกายนี้ก็มีพระนามพระพุทธเจ้าสามพระองค์เป็นสามกายนี้ก็คือ ธรรมกายก็แทนด้วย พระอมิตภพุทธเจ้า นิมมารกายก็แทนด้วยพระศากยมุนีพุทธเจ้าคือพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันซึ่งท่านก็คือเป็นมนุษย์เกิดมาแล้วมีเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็นิพพานไปแล้วนะแต่ว่าอีกอันนึงก็คือสัมโภคกายก็แทนด้วยเนี่ย พระไภสัชยคุรุพุทธเจ้าซึ่งอยู่ดินแดนพุทธเกษตรอยู่และเชื่อว่าพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรคหรือการบำบัดหรือพระพุทธเจ้าแห่งหมอ ต่างๆด้วยก็มีพระพุทธเจ้า3พระองค์นี้ในวัดจีนหรือวัดญวนนะแล้วก็จะมีแวดล้อมด้วยพระโพธิสัตว์ต่างๆเนี่ยเราไปดูว่ามีพระโพธิสัตว์อะไรมีพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ก็คือภายหลังก็มาเป็นพระเพศหญิงก็คือเจ้าแม่กวนอิมนะแล้วก็มีพระโพธิสัตว์อื่นอ่านนิดสิ ก็คือ พระกสิติคันพระกสิติคันพุทธโพธิสัตว์เนี้ยพระกสิติคันโพธิสัตว์เนี้ยจะเอารับคนดีคนชั่วขึ้นสู่สวงสวรรค์ ถ้าบางทีเราจะเห็นรูปพระกสิติคันเนี่ยจะเป็นยืนแล้วถือไม้เท้าแล้วก็มีถ้าไปญี่ปุ่นน่ะถ้าไปญี่ปุ่นเราจะเห็นว่าท่านยืนอยู่แล้วจะมีเด็กเกาะขาอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงที่อะไรนะสุสานหรืออะไรของญี่ปุ่นด้วยนะท่านยืนเพราะว่าท่านถือว่าเป็นรับดวงวิญญาณขึ้นสู่สวงสวรรค์ด้วยพิพากษาคนดีคนชั่วด้วยนะพระกสิติคันพุทธเจ้านะพระสมัตตพัฒน์โพธิสัตว์เนี่ยก็ทรงช้างนะพระมัญชูศรีโพธิสัตว์ก็ทรงราชสีห์ถ้าพระมัญชูศรีของทาง ทิเบตเนปาลก็จะถือพระขัน เป็นบุรุษเพศชายนะ ที่ว่าพระพักตร์และหน้าเป็นเพศหญิงเนี่ยนะเชื่อกันว่าในสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยผู้ที่ศรัทธาพุทธศาสนามากที่สุดก็คือพระนางบูเช็กเทียน
อืม
และภายหลังพระนางบูเช็กเทียนเนี่ยสถาปนาพระองค์เองขึ้นเป็นจักรพรรดินีแล้วเปลี่ยนจากราชวงศ์ถังเป็นราชวงศ์ของพระองค์เองเนี่ยรู้สึกจะราชวงศ์โจวมังของบูเช็กเทียนเองเนี่ยแล้วบูเช็กเทียนก็ศรัทธาในพุทธศาสนามากแล้วบูเช็กเทียนก็บำเพ็ญตบะตนให้เป็นดัง พระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้า
อื ม
นะให้ช่างต่างๆก็ปั้นรูป พระพุทธเจ้าปั้นรูปพระโพธิสัตว์โดยเฉพาะอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ให้เป็นพระพักตร์อย่างพระนางบูเช็กเทียนในสมัยราชวงศ์ถังแล้วกลายเป็นประเพณีเลยมากก็เลยเป็นศิลปะสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยจะต้องหน้าพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรพระโพธิสัตว์มัญชูศรีพระโพธิสัตว์ต่างๆเนี่ยหน้าเป็นดั่งพระ พักตร์ของพระนางบูเช็กเทียนมาจนถึงทุกวันนั้นหน้าก็เลยเป็นหน้าดั่งผู้หญิงแต่พระกายของท่านเนี่ยจะไม่มีนมเป็นดั่งบุรุษเพศเนี่ยสังเกตทั้งหลายแหล่หน้าจะเป็นทรงเดียวกันก็คือหน้าแบบถังถ้าเราไปดูภาพเขียนสมัยถังน่ะสมัยราชวงศ์ถังใช่ไหมน่าจะกลมๆคิ้วจังงี้อะไรเนี่ยแก้มแดงๆนั่นแหละนี่คือพระพักตร์ของบูเช็กเทียนเป็นต้นแบบของพระโพธิสัตว์บัดยวนหรือเวียดนามเวียดนามอยู่ภายใต้การปกครองของจีนมากว่าพันกว่าปีได้รับอิทธิพลของจีนมาตลอดศาสนาพุทธแบบมหายานของจีนก็เข้าสู่เวียดนาม ภาษาจีนก็เข้าสู่เวียดนามการแต่งกายประเพณีการสอบจองหวนต่างๆก็เข้าสู่เวียดนามหมดภายหลังเวียดนามหรืออันนัมเนี่ยก็แยกตัวออกมานะก็เป็นตั้งเป็นประเทศอิสระแต่ก็ยังวัฒนธรรมคงความเป็นจีนอยู่สังเกตไหมว่าเหมือนภาษาถ้าเป็นเวียดนามเนี่ยจะใช้ภาษาจีนเวียดนามเดิมใช้ภาษาจีนแต่ภายหลังเมื่อเป็นเวียดนามใหม่พัฒนาอักษรใหม่ของตัวเองโดยใช้ภาษาโรมัน มาเขียนจนที่เราเห็นทุกวันนี้จะบอกว่าเยาวราชเนี่ยหรือตรงเนี้ยเป็นชุมชนพหุวัฒนธรรมจริงๆสมัยก่อนก็คือชุมชนชาวจีนชาวเวียดนามให้มาอยู่ที่นี่แล้วก็มีชาวไทยชาวฝรั่งมาปัจจุบันนี้ยิ่งพหุวัฒนธรรมเลยไม่ว่าจะเป็นจีนเก่าก็คือคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนจีนใหม่ที่เข้ามาจากเมืองจีนตอนนี้แล้วก็ยังมีคนอีสาน นะแล้วตอนนี้มีคนลาวที่ข้ามมาจากฝั่งลาวเมื่อกี้เราเดินมาจะเห็นชุมชนพม่ามาเป็นลูกจ้างแทนแล้วนะชุมชนพม่าชุมชนกะเหรี่ยงเนี่ยก็หลั่งไหลเข้ามากันอยู่เยาวราชแต่คนจีนเยาวราชดั้งเดิมปัจจุบันเนี่ยค่อยๆถอนตัวออกไปข้างนอกแล้วนะ เราจะเห็นความเชื่อความหลากหลายพหุวัฒนธรรมตรงนี้เราไม่รู้หรอกว่าเป็นวัดยวนอยู่บนตึก